เมื่อไหร่พ่อหนูจะออกมารับพวกหนูสักทีพี่เรมบอกว่าพี่เรมเคยเป็นแฟนลุงเหรอ
ลุงหินลุงหินเล่าให้ลุงหินฟังว่าไม่มีพ่อแล้วลุงหินบอกว่าโอ้ยจุดอ่อนอ่ะ มีไว้บ้างก็ดี
เหมือนรู้ว่ากูยืนอยู่ตรงนี้
เอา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 
เหมือนรู้อ่ะ
เขาก็คงกลับมาแหละ
ลุงบอก
แต่ไม่รู้เหมือนกันว่ากลับมาแบบสภาพครบสามสิบสองหรือเปล่า
มันไม่เอาถ้าเป็นแบบนั้นไม่ต้องกลับมาก็ได้อะ
อันนั้นพี่
ใช่ค่ะผู้หญิงตอนนี้เป็นเป็นหมดเลย
กระตื้อปะเท้าอะนะ
ไปผู้หญิงก็คือคนที่อยู่ในพฤษภาหมดเลย
พี่พี่หมอขาวคะสนใจกาแฟไหมคะ
ช่วงนี้หนูเป็น
เยอะมากป๊าป๊ามีโจรปล้นด้วย
สนใจไหม
ใช่ปล้นตังเมกับขนมชั้นได้ไปไม่รู้กี่แก้ว
ก็คือยกตามตามจำนวนแก้วใช่ไหม
หัวใจไปเลย
เขาจะซื้อเยอะด้วยมั้งนะแต่หนูทำตังตังเมมามาเล่าให้ป๊าป๊าฟังหน่อยที่โดนปล้นน่ะ
ฮะจะอุ้มทำไม
พี่ทำเสียงเล็กทำไมพี่ไม่ได้ใส่หน้ากาก
รอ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 
ครับ
พี่สว
ฮะฮะฮะ
เบอร์สมเบอร์พี่สมชายเบอร์
เอาไปไหนครับ
แป๊บนึงแป๊บนึง
จะเอาไปไหนครับ
แป๊บนึงแป๊บนึงพี่คุยก่อนผมไม่มีว่ะ
ไม่มีเหรอเบอร์ใหม่อะไรพี่
เออผมไม่มีว่ะ
โอเคโอเคจูจูนะจูจูนะผมปลอมตัวอยู่
โอเคโอเคครับโอเคครับ
นี่ผมไม่ได้เรียกนามสกุล
อันนี้คืออยากมีเรื่องเหรอครับฮะคุณว่าแฟนผมทำไม
ผมไม่ได้ว่า
เก็บหมดนะงั้น
ไม่ได้ครับ
อย่างแรก
เก็บหมดเลยนะงั้นน่ะไม่รุ่น
นายผมขาวสนุกนายจะเอากาแฟไหม
เรียนอะไรลุงผมเอง
นายมัว
เรียนเลยเอเลื่อนเนี่ย
ไอ้เขียว
สนจะดีแล้วโอ้จะเข้ามา
รับรับ
สนใจไหม
เอะอะเอา
อ้าวอ้าว
ออกอ่ะนี่คือร้านใครตั้งนะลูก
เฮ้ยจบเลย
ร้านพังเลยเหรอ
จบเลย
ไม่ถ้าเดินออกวงร้านพังเลยครับ
วาวา
งั้นงั้นงั้นขอเก้าอี้งั้นขอเก้าอี้อย่างเดียวงั้นขอเก้าอี้นั่งหน่อยครับ
ไปตั้งไปตั้งไอ้นี่ก่อนไปตั้งร้านก่อนไปตั้งร้านแล้วก็เก้าอี้วาง
ให้พี่เขาหน่อย กระโดดรอบนึงด้วยนะรวมปิ๊บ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 
จะเป็นทำเลไหมแล้วจะเป็นทำเลไหม
ตรงนี้แหละ
เนี่ยแหละคนเยอะ
เปลี่ยนมาตรงนี้แทนก็ได้เนี่ยฝั่งเนี้ย
เราเราเรามาตรงกลางตรงนี้ก็ได้เนี่ย
วาวาดูหลอดก่อน นี่มาทางเนี้ยเดี๋ยวจะมาตั้งตรงนี้ก็ได้เนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย
ตรงพื้นที่ตรงนี้เปิดหน้าหน้าร้านอยู่ฝั่งนู้นหน้าร้านหน้าร้านจะต้องมาฝั่งนี้ เวลาคนขับรถขับรถมาเก็บรถเขาจะได้เห็น
ใช่แล้วก็นี่ด้วยมีได้ตูแต่สิบเก้านาทีประเทศปิดนะ
กี่นาทีนะ
สิบแปดแล้ว
นาทีงั้นเป็นแบบนั่งเฉยๆไหม
หนูคิดถึงพ่อ
ใช่
เขาไปไหนอะตอนเนี้ย
ไม่รู้ครับ
รู้ลุงรู้พ่อไปไหน
ไปไหนอะ
ไปไหน
ไปเป็นชนชนเผ่าเข้าป่าดิ
อีกแล้วเหรอเขาชอบเข้าป่า
พี่หนุ่มครับ กระเป๋าอะไรครับ
กระเป๋าห้าค่ะ
ไอ้เหี้ยนินทาภาพของคน
หนึ่งสามหนึ่งศูนย์หนึ่งสามหนึ่งศูนย์
จ่ายอะไร หนูอยากมีคนมาจ่ายมั่ง
โอเคโอเค
ใช่ไม่เห็นมีใครมาจ่ายให้หนูมั้งเลยลุงจะจ่ายให้หนูเปล่า
เมื่อไหร่พ่อหนูจะออกมารับพวกหนูสักที หนูหมด passion แล้ว
หนูไปคุยหนูไปคุยกับพี่เลมแล้วนะลุง
แพชชั่น
พี่เรมบอกว่าพี่เรมเคยเป็นแฟนลุงเหรอ
ทำไมต่อ
นึกอะไรไป
ทำไมต่อ
พี่เลมเขาก็เล่าให้ฟังแหละว่าเขารับแรงกดดันอะไรหลายๆอย่างเยอะ แล้วเขาก็โดนนู่นนี่นั่นเยอะเขาคิดว่าป๊าป๊าไม่อยากให้พวกหนูโดนเขาก็เลยมีเหตุผลที่เขาจะต้องทำแบบนี้
บอกว่าลุงแกล้งตายเป็นปลาด้วย
แล้ววันนี้ลุงหินเขาก็มาพูดอะไรกับหนูก็ไม่รู้
ใครอ่ะ
ลุงหินลุงหินเล่าให้ลุงหินฟังว่าไม่มีพ่อแล้วลุงหินบอกว่าโอ้ย จุดอ่อนอะ มีไว้บ้างก็ดี
สุดอ่อนครึ่งซ้า
อ่อนมีไว้บ้างก็ดีคือยังไงอะ
ไปอยู่ตรงที่หัวใจ จะทำเป็นแค่
ไม่รู้เหมือนกันลุงหินบอกบอกว่าจุดอ่อนบางทีมีไว้บ้างก็ดี
เธอจากขาดใจพูดต่อเลยพูดเลย
หนูคิดถึงป้ามากเลยอะ
อยากใจถึงความรัก ต่อเจ๊ต่อ เดียใจคนเข้าใจ
อีกคนนึงบิ้วอีกคนนึงก็เล่าเรื่อง
เศร้าจัง
เยี่ยมจริง
จะซ่อนมันไว้ภายใน ไม่ใช่ไร
ไม่ต้องการให้ใครรู้
ภายในใจรัก
มันรู้อ่ะมันรู้
ใจหัว
มันรู้ว่ากูยืนอยู่ตรงนี้
เอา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  คิดถึงป้า
มันรู้อ่ะ
เขาก็คงกลับมาแหละ
ลุงบอก
แต่ไม่รู้เหมือนกันว่ากลับมาแบบสภาพครบสามสิบสองหรือเปล่า
มันไม่เอาอะถ้าเป็นแบบนั้นไม่ต้องกลับมาก็ได้อะ ไม่อยากให้ป๊าแข็งขา
ขาขาดหรือเปล่า ลืมตั้งวงอะไรอย่างเงี้ย
กำลังจะเล่นเลยแต่เล่นไพ่ไม่เป็น
ก็ดีแม่ต้องรีบเล่นแหละ
คิดถึง หนูอยู่ในวันที่แบบว่ามีเขาอยู่มานานแล้วไงเขาแบบชอบชอบเล่นชอบหัวเราะกับพวกหนูบางทีอ่ะแบบพี่ๆบางคนในดีจีเขาก็บอกนะว่าพอป้าอยู่กับหนูเขาก็ได้เห็นมุมที่ป้าอ่อนโยนอยู่นะ
อย่างเช่น
ที่ป้ามีเพียงเขาสี
ก็ปกติป้าเขาจะเป็นคนชอบแบบว่าแสดงท่าทางอาการแบบว่าตึงๆเท่ๆดุๆขึมๆอะไรอย่างเงี้ยแต่เวลาเขาอยู่กับพวกหนูเขาก็จะดูแบบหลุดหลุดๆลุ่ยๆบ้าง
หลุดหลุดลุยลุยเหรอ
ใช่
ดูไปเจอ
มีไหมมีอันอันไหนที่คิดว่าป้าหลุดสุด
อืมบางทีเขาก็ร้องเพลง
เอาเพลง
บางทีเขาก็
มีร้องเพลงด้วยเหรอ
เขาก็แสดงละครกับพวกหนูแล้วเขาก็ก็แปลงเสียงเป็นผู้หญิง
ใช่ใช่หนูชอบตอนที่แบบป้าเป็นเสียงเป็นเด็ก
ใช่น่ารักมากเลยนะ
ถึงขั้นนั้นเลยเหรอถึงถึงถึงขั้นเป็นผู้หญิงเลยเหรอ
ใช่ค่ะทำเสียงเป็นผู้หญิงแล้วไอพีก็เป็นผู้ชายแล้วก็เล่นกัน
โหเราไป casting กันเลยนะเนี่ย
เขาบอกงี้คิดถึงเนาะ
ไอ้ป๊าป๊าน่ารักที่สุดเรียกป๊าป๊าไม่ได้แล้วต้องเรียกว่าคุณหนูบ๊อบ
คุณหมอ
ไม่ชอบเลย
ห่างไหมห่างไหมรู้สึกห่างไหม
เรียกไอ้บ๊อบเดียวกันดูสนิท
หนูก็ไม่เจอเขาอ่ะไม่เจอเขาเลยเขาถามว่าคิดถึงไหมพวกหนูก็คิดถึงนะ
ขึ้นเยอะ ไอ้บ๊อบเรียกไอ้บ๊อบฮ่าฮ่าสนิทสนิท
ปกติเวลามีปัญหาอะไรหนูก็ไม่ได้บอกเขาทุกเรื่องนะลุงจนเพราะหนูก็ไม่อยากให้แบบว่าเรื่องไปหาเขา
แต่ว่าตอนนี้หนูเริ่มเป็นไมเกรนแล้วหนูรู้สึกเหนื่อย
อืม
คุณ
แล้วลุงจะไปทดสอบหนูวันไหน
งั้นเราไปเป็นบ้าแทนดีกว่าต้องเป็นหรอกไมเกรน
อ๋อแล้วปกติหนูไม่ได้เป็นเหรอทุกวันเนี้ย
หนูต้องนัดไปหาคุณหมอแล้วคุณลุงเพราะว่าหนู
ไปคิดมาก็ใช่
ปวดตลอดเวลาแล้วตอนเนี้ยมันไม่หายแล้ว เจก็บอกว่า
มาไหม
ถ้าหนูเป็นเนื้องอกคุณลุงไม่เยี่ยมหนูที่โรงพยาบาลด้วยนะ
โอ้โหมันยังจะงอกได้เหรอ
ลุงจะไปเทสหนูวันไหนลุงพูดมา
เทสตายเหรอ
ใช่
ว่างวันไหนอะ
วันนี้เหรอ
โอ้โหแต่ก็
ตากล้องคืออะไร
ติดกันอีกไม่แต่แต่ก็แต่ก็
อ๋อตากล้อง
กลัวติด
กลัวติดโควิดเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่กลัวติด
หนูไปใส่ผ้าอนามัยก็ได้
ฮะ
ไปใส่ผ้าอนามัย
แมสหรือเปล่าผ้าปิดปากไม่กลัวมาแบบไม่ตรงไม่ตรงเวลากันไง
ติดอะไรอะ
ม้ามเหรอ
วันนี้ว่าง
ปกติลุงไม่ว่างเหรอ
ปกติไม่ไม่ค่อยว่าง
อะไรก็ไม่รู้หรอกแต่คุณลุงอ่ะมีเด็กข้างไข่ใหม่แล้วหนูรู้สึกน้อยใจ
ใครอ่ะ
รู้เดาไว้ก่อนมีเด็กแล้ว
ลุงใจร้ายอ่ะ
ใจร้ายเด็ก
ไม่เห็นว่าหนูโดน
ไข่ลุงเยอะ
ทิ้งลุงจะทิ้งเขาหนูอีกเหรอ
เต้บางงานน้องพี่นั่งแหกเลยฮ่า
ลุกขึ้นมาดีๆลุกขึ้นมาโอ้โหเป็นผู้หญิงเป็นใครเป็นนั่งอย่างนั้น
พวกเนี้ยวันพวกเนี้ยวันพวกนี้หนูมาเร็ว
พรุ่งนี้เหรอ
อืม
พีไม่แน่ใจเลยเจเจพีพีหนักมากอ่ะก่อน
รอเราพร้อมก็ได้เพราะเชื่อว่ายังไงมันก็ต้องมีวันที่พร้อมพร้อมกันแหละ
ในวันที่ฟ้ามีเพียงแค่สีเทา
มันลุงพยายามหลีกเลี่ยงอ่ะงั้นแหละใช่สิ
ไม่ได้หลีกเลี่ยงไม่ได้หลีกเลี่ยงแต่กลัวไม่พร้อมไงกลัวไม่พร้อมแล้วกลัวให้มารอไม่อยากให้มารอ
รอนานๆก็อาจจะบั่นทอนหัวใจอย่าให้นานเกินไป ก่อนอะไรมันอาจจะสาย
อุ้ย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 
พอร้องเพลงทีมีเรื่องทุกทีเลยไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไม
อ๋อนานๆก็อาจทำให้ใจว่องไว
ดูดีแต่ยังน้อยใจนั่นไงพอฉันพูดปุ๊บระเบิดทันทีเลย
เกิดอา เพศเลย
แต่ฉันเป็นคนเดียวที่รอ
เอออาเพศ
ว่าจริง
ฉันอยากรู้จังเลยคนที่ทำให้เกิดอาเพศเป็นคนหัวสีอะไร
อนาคตเวลาฉันมีเรื่องกับใครนะฉันไปยืนร้องเพลงที่หน้าบ้าน
อาร์ พี จี มาอยู่ตรงนี้
นั่นไงนั่นไง พี่คุยกับลูกไปก่อนนะ
เห็นไหมนะเขามีเขามีโปรโมทโฆษณาพื้นที่เช่าอ่ะ
อะไร
นี่ไงเราลงสิเนี่ยโทรไป หกเก้าหนึ่งสองสองสามเนี่ย
เนี่ย
นี่ไงด้านหลังเนี่ยด้านหลังเนี่ยหกเก้าหนึ่งสองสองสาม
เออ
ไม่อันนั้นเขาแบบว่าเช่าข้างนอกหรือเปล่า
แล้วก็แล้วก็เอาข้างในนี่แหละโปรโมทเอาก่อนไหนๆมันว่างอยู่แล้วอ่ะ
หนูเอารูปหนูขึ้นบอร์ดได้ปะ
ตั้งร้านพรุ่งนี้ก็ได้ครับ
เอารูปหนูขึ้นเลย
ตอนนี้เด็กๆทำผลกำไรได้ดีไหมล่ะ
หนูได้มาสามหมื่น
ลุงหนูไม่ไหวแล้วอ่ะเดี๋ยวหนูมานะลุง
โอเค
เอามารวมกันแล้วหาร
ขอเอาปล่อยน้ำคืนสู่ธรรมชาติ
โปสเตอร์ไหม
อืมแล้วแต่น้องหนูเลย
โอเคค่ะ
พี่ยังไงก็ได้แล้วก็ถ้าเกิดเขาให้เช่าพื้นที่ก็เดี๋ยวเราลองโทรไปถามเขาดูก็ได้เราเงินวันนี้ทุกคนก็เอาไปหารรวมกันแล้วก็แบ่งเช่านะ
ได้
ก็เก็บไว้ คนที่พี่พีให้พี่วาวาไปก็ไม่ต้องคืนก็เอาไว้อย่างนั้นละแล้วก็คราวหน้าก็เอาไปตั้งต่อค่ะไหม
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
พรุ่งนี้ก็ขยันขยันตั้งร้านนะเด็ก
ได้ค่ะพรุ่งนี้พี่จะมาทำด้วยกันไหม
ๆไม่รู้เหมือนกันนะอาจจะมาแหละมั้ง
โอเคค่ะ
เจเลนไม่อยู่
งั้นเดี๋ยวหนูไปหาป๊าป๊าก่อน
ได้เลยทุกคน
เจอกันค่ะ
เจอกันครับ
บายบายค่ะ
บ๊ายบาย
ไปหาป๊าป๊าแล้วเจ็บ
ใช่สิพี่มันไม่มีพ่อดิพ่อตาย
พ่อยังไม่ตาย มันยังไม่ตายยังไม่ตาย มันแค่ทิ้งเราไป แบบไม่กลับมา
พ่อไม่ได้ทิ้งถาวร
อ๋อโอเคโอเค
พ่อเอาพี่ไปปลูกไว้ที่อื่นก่อน
อ๋อเอาไปผูกไว้ก่อนใช่ไหม
ปลูกไม่ใช่ผูก
อ๋ออ๋อ
พี่เป็นกระต่ายเหรอ
โอ้ก็ตายก็ตายแล้วก็ตายแล้ว
ลุงเอ็กซ์ไม่ยอมเป็นผู้ชายแล้วเขาติดใจในกระโปรงสั้น mini skirt อะคุณลุงรู้จักอะเปล่า
มีใครแบบโดนหลงกลเข้าไปนิดเดียวคือแบบเสร็จ
ใช่ mini skirt อะ
ปั่นจักรยานเนี่ยโอ้โหกระโปรงสั้นปั่นจักรยาน
ชอบนะน่ะ
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ก้าวร้าวซะด้วย
อยากได้ อยากได้ปืนนั้นอะขับได้ปะขับได้ปะน่ะ
ลองขอดูชีคุณลุง
เดี๋ยวนี้มีอะไรเกิดขึ้นน่ะทำไมเป็นอย่างเงี้ย
อาเพศไง
ขอแล้วมันจะให้กระสุนมันไม่ได้ให้ปืนเลย
กาแฟไหมคะ
หนูร้องเพลงคนไกลเราแล้วเบิดลงตลอดเลย
กาแฟสูตรพิเศษ
ตอนนี้หนูเหลือไซส์ S กับไซส์ M
กาแฟสูตรพิเศษทำมาจากอือยูนิคอร์น
ไม่เอาหรอ
มันมันมันสูตรพิเศษ
ถ้าสมมติว่าเราจะ
เลยนะทำมาจาก
อัปเกรดร้านกาแฟ
ทำไมมีระเบิดด้วยอ่ะ
เออเกือบไม่ทัน
ให้มันเป็นอะไรร้านกาแฟชุบแป้งทอดเหรอลุง
ไม่ใช่เราจะไปชุบแป้งทอดร้านกาแฟทำไมล่ะ
ก็ลุงบอกให้หนูอัปเกรดอ่ะ
คือรายได้อะมันก็ดีนะจริงๆมันก็ดีแหละ
พี่เศร้าทำไมมันมีระเบิดอ่ะ
ลุงขอทุ่มหน่อย
ทำไมมันมีระเบิดตรงเนี้ย
ปืนนะ
วันนี้หนูให้น้องไปสองหมื่นหนูขอหน่อย
อะไรนะเมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ
ที่หัวเรื่องหรอ
หนูให้น้องไปซื้อกาแฟสองหมื่นขายหนูขอคุณลุงและกันคุณลุง
แต่พูดหนูว่ามีลูกค้าน่ารักเยอะนะ
จริงหรอพี่คนนี้เขาทำหรอ
หนูขายกาแฟมีแก้วมีครั้งนึงขายหนึ่งพันเขาให้หนึ่งหมื่น
เอาดีๆเขาใส่สูตรผิดตัวหรือเปล่า
ไม่คะหนูถามเขาแล้วว่าให้ทำไมตั้งเยอะแยะหนูไม่อยากโกงไงเพราะว่าหนูก็
เฮ้ย
ตอนนั้นกาแฟประชาชน
ไม่ได้
หนูก็โกงไม่ลงนะเพราะว่าถ้ามันไม่ได้มาจากมิจฉาชีพของหนูอ่ะไม่ได้จะมาจากความสามารถหนูค่ะเขาแค่โอนให้หนูก็ไม่เอาหนูมีจรรยาบรรณของมิตรพอครับเขาบอกว่า
ขอตั้งหน่อย
ติ๊บเขาบอกที่เหลือให้
ยังมีจรรยาบรรณอีกเหรอ
ใช่ครับหนูมีจรรยาบรรณของมิจฉาชีพ
หนึ่งสองห้าเก้า
เจ็ดศูนย์ห้าครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวหนูหาตังค์แล้วหนูเอามาคืนให้
ทีแกไม่มีตังค์เหรอ
มี
แกขอฉันก็ได้
ไม่เอาอยากขอคุณลุงมากกว่าขอบคุณครับคุณลุงหนู
แล้วพรุ่งนี้ลุงจะพาหนูไปทำงานอะไร
มิจฉาชีพเรียบร้อย
เฮ้ยถ้าพรุ่งนี้นะถ้าพรุ่งนี้แบบว่าตรงพร้อมกันนะบอกเลยมันแน่นอน
ปกติลุงมากี่โมงอะ
ลุงจะให้หนูมากี่โมงอะ
ได้หมดอะได้หมดเฮ้ยแป๊บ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 นะแป๊บนะข้อความข้อความนี้สำคัญ
กันหายใจหมอสำคัญเด็กกันหายใจ
สุนาว่าปลาทู
วิ
แป๊บนึงนะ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 
เฮ้ยโศกนาฏกรรม
มีคนตายแล้ว
ทำข่าวทำข่าวทำข่าวโศกนาฏกรรม
โอ้สกู๊ปข่าวอีกแล้วตอนเนี้ย
กระเป๋าอะไรกันบ้างนะกระเป๋าอะไรกันบ้างนะ
เจ็ดศูนย์ห้าครับ
รายงานข่าวครับ
สองห้าเก้า
หนูเอาลงสกู๊ปข่าวแล้วพี่หัวเหลือง
seven zero
ลงสกู๊ปข่าวคนเป็นมะเร็งแล้วพี่
เฮ้ย
หนึ่งสองห้า
คนตายกลายเป็นหมู
คนเอ้าจริงเหรอเฮ้ยนี่ไงทำสกู๊ปข่าวเด็ด
เฮ้ยคนตายกลายร่างเป็นหมู
เป็นนกยูง
ที่นี่มีพลังงานบางอย่าง
โอ้ลงสกู๊ปข่าวคนเป็นมะเร็งแล้วพี่
ขอบคุณครับคุณลุงที่ให้หนูหนึ่งหมื่นเจเจได้เท่าไหร่
ขอข้าวกินหน่อยดิ
อุ้ยทำไมหนูได้เป็นแสนเลยล่ะอันนี้ไม่ใช่นกยูงอ่ะอันนี้อันนี้อันนี้เอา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 อันนี้ชอบหรือเป็นลามะแบะแบะแบะ
สกู๊ปข่าวเด็ดแล้ว
เบเบแล้วมันร้องว่าโย
เออพี่หัวทองพี่หัวทอง
กวาง กวางมันร้องยังไงอ่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
กวางมันร้องอ่อย
ทำไมกวางร้องแบบนั้น
พี่เอ็มมี
ผมอยากเปลี่ยนชื่อในบัตรประชาชน
แมวน้ำไหม เป็นปลาวานได้ไหม
ไม่เอาอะน่ากลัว
จะขี่จะขี่
เป็น จระเข้ได้ไหม
เป็น
ไม่จะขี่ได้ไง
ร้องให้ฟัง
นี่มันตัวเมีย
ให้หนูเป็นตัวเมียเมียว
ใช่ห้ามขี่
ไอ้แล้วกวางนี้มันเป็นคนจริงๆหรออยู่ในกวางหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
มันเป็นของ
คือคนชุบแป้งทอด
ผม
อ้าว
แต่อยากกินหมูทอดมาก
มันหลุดออกมากับคอกกับคอกเร็วไปเร็วตาม
อยากเป็นอุ้ยตายแล้ว
แบะแบะ
แล้วแล้วเนื้อหนูหายไปไหนอะ
ตามป๊าป๊ามา
เจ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 ลองเจเจลองขี่น้องไหมเจเจลองขี่หลังน้อง
หมูกัด
ฉันต้องกินข้าวก่อนฉันจะตุย
หมูกัด
เจลองขี่หลังน้องก่อนนะนะขี่หลังน้องก่อนขี่หลังน้อง
ทำไมหมูที่นี่โหดจังวะ
อุ้ย
น่าเกลียด
ไปเกาะอย่างนั้นน่ะ
ฉันจะตุยแล้วฉันต้องกินข้าวก่อนเมื่อกี้ใครให้เนื้อหนูมาเอาจดกระเป๋าของมันเยอะ
กินไปกินไป
พี่ไดโนเสาร์มีข้าวไหมนุ่นจะตุยแล้ว
จะทำไม
กุศลาธรรมา
หนูอยากร้องแบบหมู
ผมโดนหมูกัด
ด้วยอ่ะ
เลขอะไร
พี่
อะไรเนี่ย
เลขหนึ่งหนึ่งเจ็ดสี่
ช่วยด้วยผมโดนหมูกัดตาย
เรา อุ้มอีกแบบนึงเรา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 อุ้มแบบสองแบบ
อย่าลืมทำสวดมนต์ให้พี่เขาด้วยนะ
ต้องอุ้มอีกแบบ
ได้สวดแล้วมืออะไร
ทำไมได้สองหมื่นด้วยอ่ะหนูได้แสนเดียว
อันนี้อะไรเนี่ย
คุณลุงให้อีกสอง
หมูคุยโทรศัพท์
เฮ้ย
ของหนูว่าลุง
หมูทำอะไรอ่ะ
มันว่ายท่าไหนวะ
ใช่แล้วคนที่เป็นหมูนี่เขาเป็นเขาเป็นหมูจริง ๆ หรือว่าเป็นคนน่ะ
น่าจะคนแหละ
อ้าวจริงเหรอ
คนต้องทำอีโม
ตกแมปแล้วตกแมปแล้วเนี่ย
เฮ้ยหมู
หมูตุ๋ย
ตายแน่ตกแมปแล้ว
เฮ้ย
นี่ไงน้องหมูมาแล้ว
ใครทำเสียหมูใส่พวกเรา
นู่นไงก็หมูอยู่ทางขวามือ
หมูมาแล้ว
หมูกัดกันเป้าอีเน่
เฮ้ย
โอ้
ตัวอะไรเนี่ย
เออตีเลยควักควักออกมาด้วยควักออกมาด้วยควักออกมาด้วย
โอ้กวางควิดอยากเห็นอยากเห็นลามาสไลด์
ตัวอะไรวะเนี่ย
โอ้ตัวอะไรวะนะ
ปลาทูหรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่
ไม่ไปถึงตัวนั้นปลาทูหรือเปล่า
โอ้โหปลาทู
ล้มเลย
เฮ้ย
เห็นกวางสไลด์
ไอเลยกวางสไลด์
เฮ้ยนี่กวางเหรอมัน
กวางสไลด์ของจริงหมูสไลด์อยู่ไหนอะหมูสไลด์หน่อย
ถืออะไร
หมูสไลด์
เฮ้ยหมูหมูหมู
หนูควิดนะ ถ้าใครมาแกล้งหนูอ่ะหนู
หมูคุยโทรศัพท์อุ้ยหมูควักอาวุธ
ควิดนะ เอาวุธนี่แน่ควิดกันควิดกันนี่อย่ามาใกล้นะ
ถือปากฉลามว่ะ
ต้องเป็นหมาต้องเป็นอ่ะ
เป็นหมาต้องร้องว่า
หมู
เราเราเป็นหมาสิ ไหนนะ
พี่เอไปไหนแล้วอ่ะพี่เอไปไหนแล้ว ให้เจเจลงไปสู่
หมูถือปากฉลาม
หมูสไลด์หมูถือปากฉลาม
หนูเก็บค้อนไม่ได้อ่ะ
เก็บไม่เก็บไม่เก็บไม่ได้ไหมเก็บได้ปะ
ฮะ เก็บไม่ได้อย่ากัดหนูนะ
สู้มันสู้มันศึกสัตว์ป่าศึกสัตว์ป่าเฮ้ยศึกสัตว์ป่าเฮ้ยถอยถอยเลยถอยเลยศึกสัตว์ป่าถอยเลย
ดุมากเลยตรงนี้
ศึกสัตว์ป่าถอยเลย เรียบร้อย
ทำข้าวเด็ด หมูถือปากฉลามวิ่งไล่คน เอากวางตุยแล้ว
เนี่ยยืนตรงนั้นเสียยาไปสามสี่อันแล้วเนี่ย